ยืนขึ้นแล้วก็บิดขี้เกียจได้นะครับอ้าว อ่าบิดขี้เกียจนิดหนึ่งก็ได้ครับอ่าบิดขี้เกียจนิดหนึ่งบิดซ้ายบิดขวานะครับ บิดซ้ายบิดขวาอ่ะจบฐานนี้แล้วเราจะปล่อยให้ไปเข้าห้องน้ำนะครับดื่มน้ำปัสสาวะกันแค่ห้านาทีโอเคไหมอ่ะทีนี้นะครับเราเข้าสู่หัวข้อของฐานที่หกฐานที่หนึ่งถ้าเราจำไม่แม่นฐานที่สองถ้าเราจำไม่ได้ฐานที่สามถ้าเราจำไม่หมดนะครับทุกๆฐานเรียนมาคือห้าฐานที่เรียนมาถูกไหมครับถ้าเราเรียนไม่ได้จำไม่ได้ ให้จำข้อนี้ ข้อนี้ข้อเดียวคุณรวยเอาไหม ข้อนี้ข้อเดียวจริงๆเพราะผมเองก็สำเร็จจากข้อนี้จริงๆคือเคลื่อนคนครับ และจะมีวิธีการยังไงอ่ะ คือวันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนมีศักยภาพในการทำงานถูกไหมครับบางคนไปออกตลาดทำงานพื้นฐานปิดการขายโอ้โห ปิดกันให้กระจายครับ เอฟ จี เอ็ม ดี สุดท้ายปิดแล้วไปไหนหมดเห็นไหมทำไมมานั่งอยู่ในห้องนี้มีแต่เราคนเดียวเออประมาณนี้แต่วันนี้ผมจะบอกว่าวิธีการทำยังไงบุคคลที่เราปิดการขายเขาแล้วเนี่ยเขาจะไม่หลุดออกจากระบบคือเราต้องเคลื่อนคนเข้าสู่ระบบให้ได้ นะครับฟังก์ชันของบริษัทไม่มีอะไรมากครับวันนี้ถ้าเราปิดการขายไปเรื่อยๆไม่สามารถเคลื่อนคนเข้าสู่ระบบเขาบอกว่าไม่ต่างกับการตัดไม้ทำลายป่าไปวันๆจริงไหม อ่านั่นแหละคือมันตัดไม้ทำลายป่าไปวันๆมันไม่มีทางครับคุณไม่เคยปลูกต้นไม้ไม่เคยไปปลูกให้มันงอกเงยขึ้นมาคุณมีแต่ทำลายครับสุดท้ายชื่อเสียงของ TheGems เป็นไงดีไหมไม่ดีติดลบหมดเลยดังนั้นคือเราทำไงครับเราต้องทำงานพื้นฐานอันดับแรกครับทำงานพื้นฐานในที่นี้ใครทำงานพื้นฐานไม่เป็นบ้างมีไหม ไม่มีทำงานพื้นฐานก็คือการออกสปอนเซอร์เปิดโอกาสให้กับผู้คนคนที่ต้องการอยากรวยอยากมีอยากดีอยากได้อยากอยากอยากดีอ่ะอยากรวยอ่ะคนประเภทนี้คิดว่ามีไหม หาคนประเภทนี้หาคนเหมือนอย่างเราอะครับ หาคนเหมือนเราออกสปอนเซอร์เปิดโอกาสเราเรียกว่าทำงานพื้นฐานพอได้มาปิดการขายมาได้ปุ๊บอันดับแรกเลย คุณต้องวาง step งานคือจัด เอช เอ็ม ให้กับเขาทันทีไม่ว่าเขาจะอยู่โซนไหนก็แต่ ศรีสะเกษ อุบล ร้อยเอ็ดนะครับตรงไหนที่มีผู้นำครับเกิดขึ้นสามคนสี่คนห้าคนคุณต้องหล่อเลี้ยงด้วยระบบ เอช เอ็ม House Meeting ที่บ้านก็ได้ร้านกาแฟก็ได้แต่จะบอกให้เราไม่สมควรที่ไปจัดโรงแรมใหญ่ๆนะไปจัดโรงแรมแบบนี้ก็ไม่ใช่นะครับจัด เอช เอ็ม เพราะอะไรครับในการเริ่มต้นทางธุรกิจครับเราต้อง save ค่าใช้จ่ายให้เยอะที่สุดอย่าไปฟุ่มเฟือยอะไรมากมายเพราะอะไรครับเราเพิ่งเริ่มทำเงินในกระเป๋ามันยังไม่เยอะถูกไหมครับร้านกาแฟบ้านทีมงานที่บรรยากาศดีนะครับไม่ใช่รถวิ่งกันเออข้างข้างข้างทางแบบนี้ก็ไม่ได้เพราะคือคุณต้องดูบรรยากาศให้ดีนะครับในการจัด เอาผู้นำคนเก่าๆที่เราปิดการขายมาเรียนรู้แบบนี้หกหกขั้นตอนแบบนี้แต่ถ้าวันนั้นมีคนใหม่เข้ามาแล้วก็พูดสินค้าแผนการตลาดปิดการขายโอเคไหมครับนี่เราเรียกว่างาน เอช เอ็ม พอได้งาน เอช เอ็ม เสร็จปุ๊บเคลื่อนไปไหนต่อเคลื่อนจากกลุ่ม เอช เอ็ม เนี่ยไปงาน จี พี เอส จี พี เอส เนี่ยเราบอกแล้วเป็นงานสัมมนาฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย มีใครจ่ายเงินให้กับงาน จี พี เอส ไหมครับ มีไหมอ่ะพี่ครับเก็บหนึ่งร้อยพี่ครับสองร้อยครับมีห้องนี้มีค่าค่าค่าประชุมนะพี่นะ ห้องนี้เป็นเป็นหมื่นแต่ต้องเชื่อกันก็คือคนละคนร้อยสองร้อยเคยเก็บแบบนี้ไหมไม่มีครับ เพราะระบบนี้เป็นงานสัมมนาฟรีครับ จี พี เอส เปิดโอกาสทางธุรกิจครับบางคนเนี่ยปิด S มาเพราะอะไรไม่เข้าใจไงไม่เข้าใจยังไม่รู้ว่าธุรกิจมันดียังไงแล้วก็เคลื่อนคนกลุ่ม S เนี่ยเข้ามา จี พี เอส บางคนทานสินค้า มั่นใจสินค้าทานแล้วมันเป็นยังไงโอ้มันเริ่มดีแต่ธุรกิจเป็นยังไงล่ะคนประสบความสำเร็จมีไหมเราจะเห็นภาพคนที่ประสบความสำเร็จอยู่ในงานนี้เยอะตั้งแต่หลักแสนสองแสนสามแสนนะครับอยู่ในงานนี้ จี พี เอส พอเขาเข้ามาในงานนี้เขามั่นใจขึ้นไหม มีคนมาแบ่งปันแชร์ประสบการณ์ผลลัพธ์นั่นแหละครับเราจะได้วิธีการส่วนมีคนขึ้นมาแชร์ประสบการณ์ห้าคนเราได้วิธีการห้าอย่าง เราได้วิธีคิดห้าอย่าง ดังนั้นครับงาน จี พี เอส เนี่ยเราจำเป็นอย่างยิ่งครับต้องเคลื่อนคนจากงานเอ่อ เอช เอ็ม มาที่งาน จี พี เอส นะครับและไปไหนต่องานแคมป์ งานแคมป์งานแคมป์เนี่ยคือวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเราจะจัดอยู่ที่ปทุมธานีนะครับถ้าใครใกล้ที่ไหนก็เข้าที่นั่นเลยโอเคไหมเพราะว่าเราต้องเข้าไปเรียนรู้ระบบครับสองวันหนึ่งคืนวันนี้เราอาจจะเรียนแบบว่าแค่วันเดียวผิวเผินอาจจะจำได้ไม่หมดแต่ถ้าสองวันหนึ่งคืนจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับที่ปทุมธานีนะครับวันที่ยี่สิบหกแล้วก็ยี่สิบเจ็ดงานแคมป์เนี่ยครับการที่เราทำงานพื้นฐานโรงงานภาคสนามพื้นฐานเนี่ยเราปิดการขายเราต้องโปรโมทงานแคมป์ทุกครั้งเพราะมันคือหัวใจหลักในการขับเคลื่อน หัวใจหลักในการขับเคลื่อนแบบไหนก็คือว่า เราปิด เอส จี เอ็ม ดี มาพี่ครับบอกเขาทุกครั้งพี่ครับผมเก็บเงิน สี่หมื่นหกพัน พี่ได้พี่คิดว่าผมเก่งไหม ถามเขานิดนึง เขาก็ว่าโหเก่งดีพี่ไม่เก่งพี่เก็บเงิน สี่หมื่นหกพัน หนูได้ยังไงจริงไหม แต่ความเป็นผู้นำโค้ชเราคือเราต้องลดระดับบทบาทของเราลงมานิดนึงเพื่อให้มันทัดเทียมกับกับเขาเข้าใจไหมครับเท่าเทียมเขาคือว่ามันจะไม่ตึงมากจนเกินไปบอกว่าพี่ครับเมื่อก่อนเนี่ยผมก็เหมือนกับพี่นี่แหละเหมือนกันเลย เป็นคนที่อายเป็นคนที่ไม่กล้าแสดงออกไม่คนเป็นคนที่ไม่กล้าพูดกับใครคือไม่มั่นใจเลย แต่เชื่อไหมพี่ผมเข้างาน The Power of Camp เนี่ยสองวันหนึ่งคืนทำให้ผมกล้าปิดการขายพี่ได้กล้าแสดงออกกล้าคุยต่อหน้าชุมชนถ้าพี่คิดว่างานนี้ดีไหมพี่ ดีไหมดีทั้งสองสองเลยเก็บเลยอย่ารอให้พร้อมงานนี้ครับ The Power of Camp บัตรราคา สองพันสองร้อย อย่ารอให้พร้อมนะบางคนบอกว่าพี่ตอนนี้เงินยังไม่ครบเลยเพิ่งมีได้เมื่อเพิ่งมีอยู่แค่หนึ่งพันเก็บไหม คือหลายคนไม่เป็นอย่างนั้นคือหลายคนผมจะบอกว่าหลายคนพี่ไม่เป็นไรรอให้พี่พร้อมสองพันสองเมื่อไหร่แล้วหนูมาเก็บ ถามว่าความพร้อมมันมีไหมไม่มีสุดท้ายเราจะเคลื่อนคนไม่ได้ถ้าพร้อมสองร้อยก็เก็บสองร้อยถ้าพร้อมห้าร้อยก็ต้องเก็บห้าร้อยถ้าพร้อม หนึ่งพัน ก็ต้องเก็บ หนึ่งพัน ทำสมุดบัญชีเป็นเล่มขึ้นมา นาย เอ จ่ายแล้วห้าร้อยนาย บี จ่ายมาแล้ว หนึ่งพัน นายนาย ซี จ่ายมาแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย ขาดอยู่เท่าไหร่ลงบันทึกไว้เลยนะครับเพราะคือเราจะเคลื่อนคนได้ในงานแคมป์เนี่ยนะครับเราจะรู้เลยว่า เราจะพาคนเข้าไปไปเนี่ยนะครับเราต้องโปรโมทคนที่อยู่ในสายอาชีพเดียวกัน สายอาชีพเดียวกันแบบไหนคือหมอโปรโมทหมออ่าใครที่เป็นหมอก็โปรโมทโปรโมทอ่าโค้ชพี่หมอนัน นะครับที่มีได้เดือนละสองแสนใครเป็นแม่ค้าก็โปรโมทใครครับขายเสื้อผ้าโค้ชโบนัสก็ได้เห็นไหมครับให้มันตรงกับสายอาชีพที่เขาทำนะครับไปเจอคนที่สำเร็จอยู่ในงานงานเนี้ย เพราะคือเราต้องเก็บเงินนะครับทำบัญชีให้เรียบร้อยแล้วก็โอนเลยนะครับโอนเข้ามาจากงานแคมป์ไปไหนต่อ ไปที่งานประจำปี งานประจำปีเนี่ยครับคือจัดเดือนละครั้ง ปีนี้ครับข่าวดีที่สุดเลยปกติเราก็เคลื่อนคนจากภาคกลางภาคใต้เอ้ยภาคอีสานลงไปที่ไหนภาคใต้ แต่รอบนี้เราเคลื่อนคนที่ก ทมครับใกล้มากบัตรราคาพัน พันสามร้อยแต่แถมนวัตกรรมไปมูลค่าเนี่ยนะครับพันห้าเลยพันสามเลยนะ พันสามเลยเราจะได้สินค้าเท่ากับจำนวนเงินที่เราจ่ายไปเลยแต่เราเข้าในงานนี้งานนี้เชื่อไหมครับว่าคนที่สำเร็จเยอะแยะมากมายหลักแสนนี่มารับตำแหน่งกันในงานนี้ หลักแสนเดินพรมแดงครับตั้งแต่ประตูนู้นนะครับเดินพรมแดงขึ้นมารับเข็มเกียรติยศ ที่นี่ไม่ได้แต่เข็มอย่างเดียวครับแต่ได้มาด้วยนะ แต่มีที่อื่นรู้ไหมที่อื่นนะมีแต่เข็มแต่ไม่มีได้ แต่ที่นี่ครับเข็มได้ด้วยได้ก็มาด้วยโอเคไหมครับเพราะคือคุณถ้าเข้างานนี้ งานประจำปี เราจะเห็นคนที่หลากหลายอาชีพขึ้นมารับตำแหน่งเห็นไหมครับพอเราเคลื่อนคนเข้ามาในงานนี้โอ้ยเราจะสุดยอดเลยเราจะคีบคนไม่ทันเพราะต่างคนเนี่ยโอ้ยพี่ผมต้องเอาให้ได้หนึ่งแสนสองแสนผมมีเป้าหมายชัดเจนเพลงฮะทุกคนจะมีเป้าหมายของแต่ละคนใช่ไหมครับถ้าเข้าในงานแต่ก่อนที่เราจะรู้ว่างานฟังก์ชันแต่ละฟังก์ชันเกิดขึ้นมาเราจำเป็นต้องรู้ข่าวสารให้ไวไหม รู้ข่าวสารให้ไวรู้จากไหนข่าวสารให้ไว ขอน้ำได้ไหมรู้เสียงจะไม่มีนะครับพี่น้องครับ อ่ะขอน้ำสักขวดนะครับ อ่าก็คือรู้ข่าวสารให้ไวนะครับก็คือรู้จักไลน์ บางคนมีไลน์นะครับไลน์ไม่ได้อยู่ที่มือถือแต่บางทีไลน์อยู่ข้างๆเลยครับ คือไลน์ที่ไลน์มือถือนะมือถือเราเนี่ยนะครับมันจะมีไลน์มีแชทตอบบางคนเปิดโทรศัพท์มาโอ้โหเขียวอื้อเลยไม่เคยเปิดดูข้อความเลยตั้งแต่ข้อความที่หนึ่งข้อความสุดท้ายไม่รู้เขาพูดอะไรกัน คือสุดท้ายถ้าเราไม่เคยสนใจเรื่องนี้เราไม่เคยอ่านนะครับเราก็จะเคลื่อนคนไม่ได้ขอบคุณครับโค้ชรัศมีขอเวลาดื่มน้ำแป๊บนึง อ่ะโอเคเริ่มดีขึ้นมาหน่อยนะครับอ่ะทีนี้นะครับถ้าเรารู้ข่าวสารให้ไวเราจะเคลื่อนคนได้ดูจากไลน์นั่นแหละพยายามเปิดอ่านครับผู้นำทั้งหลายครับเปิดอ่านกันหน่อยไลน์นะครับมีหลายกลุ่มบางคนมีสิบยี่สิบกลุ่มแต่ไม่เคยดูสักกลุ่มเลย พอเปิดที่นึงแค่กดเช็คเข้าไปรูดปรึ๊ดทีเดียวไปดูข้อความสุดท้ายเป็นไงรู้เรื่องไหม ไม่รู้เรื่องไม่รู้เขาพูดอะไรกันสุดท้ายงานจะเกิดขึ้นวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดจะถึงเนี่ยปทุมธานีเพิ่งจะรู้วันนี้ upline ไม่ได้ไปไม่บอกใช่ไหมถ้าคือเราจะเคลื่อนคนไม่ได้ถ้าเราอยากเคลื่อนคนได้เราต้องรู้ข่าวสารให้ไวไลน์เปิดดูครับทุกข้อความเขาพูดอะไรกันโปรโมทงานให้ไวกระจายบัตรให้ไวนะครับ เรียกผู้นำนะครับเรียกผู้นำมาตั้งเป้าหมายคือวันนี้นะครับผู้นำเราคิดว่า ทีมงานใต้ล่างทีมงานเราเนี่ยใต้ตัวเราลงไป under ของเรานะรหัสของเราเราจะมีสายงานคือซ้ายกับขวาถูกไหมอย่าไปดูข้างบนแต่ดูตัวของตัวเองเนี่ยซ้ายกับขวาใครคือผู้นำคำว่าผู้นำที่นี้คือคือว่ามีความคิด ที่สามารถที่จะเคลื่อนคนได้หรือต้องการอย่างสำเร็จในธุรกิจนี้เอาจริงเอาจังกับชีวิตที่เขาสมัครมากับเรานี่แหละส่วนมีสี่สิบคนใต้ล่างเรานะ แต่ไม่ต้องเรียกมาทั้งสี่สิบคนเอาใครก็ได้ สักสี่คนหรือห้าคนก็ได้พี่ครับคุยกับเขาเลยพี่ต้องการอย่างสำเร็จไหมต้องการอย่างสำเร็จนามมานั่งนั่งคุยกันตั้งเป้าหมายร่วมกันพี่จะเคลื่อนคนเข้างานนี้กี่คนเพราะผมเองก็สำเร็จจากระบบ The Power of Camp อ่าน้องขวัญ อยากสำเร็จไหมครับ อยากงานเนี้ย น้องขวัญจะเคลื่อนกี่คน สิบคนคือผมเรียกมาแค่สี่คนพอเห็นไหมครับแล้วคุณนายอ้อม ขึ้นกี่คนครับ สิบคนแล้วพี่ป้อมครับ
สิบคน
สิบคน
พี่พินค่ะ
กี่คนครับ
สิบค่ะ
สิบคนคือผมไม่จำเป็นต้องเรียกมาทั้งหมดสี่สิบแต่ผมรู้ว่าสี่ท่านเนี้ยที่ผมเรียกคือผู้นำผมถูกไหมครับผมก็จะแจกจำหน่ายบัตรให้เลยคนนี้สิบสิบสิบผมก็แจกบัตรให้เลยคนละสิบใบสิบใบสิบใบแต่พอแจกบัตรไปแล้วไม่ใช่แจกแล้วแจกเลยนะครับพอถึงวันงานโทรหาทีหนึ่งไม่ได้ คือคุณต้องโทรเช็คตลอด โทรเช็คตลอดว่าคุณขวัญครับเอาบัตรไปสิบใบตอนนี้อาผ่านมาแล้วสองวันสามวันเนี่ยขายได้กี่ใบแล้วครับ เห็นไหมโทรหาเขาที่หนึ่งครับสองวันโทรทีหนึ่งสามวันโทรทีหนึ่งโทรเช็คเพราะจะรู้ว่าเขาขายได้กี่ใบ บางคนไม่เคยโทรเช็คเลยอย่างที่บอกมาแหละครับ ยากมากถ้าเขารู้ว่าของน้องขวัญเนี่ยนะครับ ขายหมดโทรไปหาวันที่ห้า ปรากฏว่าน้องขวัญขายบัตรหมดเกลี้ยงเลย โอ้โหน้องขวัญศักยภาพดีมากเลยศักยภาพน้องๆเนี่ยน่าจะขายเพิ่มได้อีกห้าใบหรือสิบใบจริงไหม เราก็ขายเพิ่มไงครับขายเพิ่มน้องก็ได้เนี่ยน้องถ้าน้องต้องการในสำเร็จน้องเคลื่อนคนได้อีกห้าคนนะถ้าน้องขายขายบัตรเนี่ยนะครับห้าใบนี้ได้พี่จะให้ด้วยบิสเตอร์หนึ่งกล่องหรือสองกล่องว่าไปอย่ากระตุ้นยอดด้วยเงินเข้าใจไหมครับอย่ากระตุ้นยอดด้วยเงินเพราะเงินใช้แล้วหมดไปแต่ถ้าเรากระตุ้นยอดด้วยสินค้านี่แหละครับมันจะสามารถต่อยอดธุรกิจให้กับเราได้โอเคไหมครับแล้วก็ถามคุณนายอ้อมขายได้กี่ใบนะครับคุณพี่ครับ กี่ใบนะครับ แปดใบเหลืออีกสองใบเห็นไหมเหลืออีกเหลืออีกหลายวันพี่ขายหมดพี่พี่สุดยอดอยู่แล้วอ่ะพี่ป้อมครับเหลือกี่ใบครับพี่
เหลือห้าใบ
เหลือห้าใบเหลืออีกห้าใบนะครับแล้วเหลืออีกกี่วันหลายวันนะครับเป็นสิบวันนั้นพี่ขายให้หมดนะครับพี่นะถ้าพี่ขายหมดพี่เอาไปหนึ่งกล่องจากผมโอเคไหมครับแล้วคุณพี่กี่ใบแล้วครับ
ได้สิบใบแล้ว
สิบใบแล้วโอ้โหสุดยอดมากนี่คือเราแค่ชกโทรเช็คแค่สี่ท่านเนี้ยเราจะรู้ว่าจำนวนคนเข้างานทีมงานเรากี่คนขวัญสิบคนเป็นสิบห้าคนแล้วใช่ไหมเมื่อกี้สิบห้าคนคุณอ้อมสิบคน คุณป้อมสิบคนแล้วคุณคุณพี่ชื่ออะไร
พินค่ะ
พี่พินพี่พินก็สิบคนจำนวนคนเข้างานผมไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะในตรงนี้มันมีรายชื่ออยู่แล้วทั้งหมดก็คือสี่สิบห้าท่านจริงไหมครับ สี่สิบห้าท่านผมจะได้คนเข้างานทั้งหมดสี่สิบห้าคน เห็นไหมสี่สิบห้าคนทำไมต้องไปเรียนรู้ไหม คือบางคนพี่ไม่ไปเรียนไม่ได้เหรอพี่ลงทุนไปแล้วสี่พันหกยังไม่จบยังครับ เพราะคุณต้องไปเรียนรู้สูตรของความสำเร็จก่อนถ้าคุณเข้าไปเหมือนวันนี้คุณเปิดร้านชายสี่บะหมี่เกี๊ยวไปลงทุนไปเท่าไหร่ซื้อแฟรนไชส์อย่างน้อยก็หกหมื่นถึงแปดหมื่น ถามว่าซื้อแฟรนไชส์ไปแล้วขายได้เลยไหมไม่ได้คุณต้องไปเรียนรู้สูตรของความสำเร็จก่อนเขาปรุงเส้นเนี่ยเขาปรุงยังไงเส้นมันถึงจะนุ่ม เส้นมันถึงจะอร่อยใส่พริกใส่น้ำปลาใส่ผงชูรสเท่าไหร่มันถึงจะน่าอร่อยน่าชวนชิมถูกไหมครับถ้าพี่ไปเรียนรู้สูตรผมการันตีให้พี่ขายได้ไม่เกินห้าวันพี่ปิดร้าน ทันทีถูกไหมครับดังนั้นนะครับต้องไปรู้เรียนรู้สูตรของความสำเร็จเช็คยอดนะครับกระตุ้นยอดด้วยสินค้าอย่าไปกระตุ้นยอดด้วยเงินโทรเช็คตลอดนะครับแล้วก็ประเมินผล ประเมินผลหลังจากงานจบทุกครั้งอย่าเพิ่งรีบจบแล้วก็รีบกลับเพราะบางคนเนี่ยครับรู้ไหมครับว่าเคลื่อนคนมาตั้งไกลบางคนมาจากกรุงเทพบางคนมาจากอุบลบางคนมาจากร้อยเอ็ดมานั่งฟังอยู่ตรงนี้บางคนฟังแล้วปุ๊บเนี่ยโอ้โหเป้าหมายต้องหลักแสนแน่นอนสองแสนแน่นอนออกจากห้องนี้ไปแต่ถ้าบอกว่าเฮ้ยพี่งานจบแล้วไปรีบกลับรีบกลับพ่อแม่รอหรือพี่เอ่อแฟนรออยู่ เราจะไม่รู้เป้าหมายของทีมงานเราเลยว่าทีมงานที่พามาเนี่ยนะครับสี่สิบห้าคนที่เคลื่อนคนมาเนี่ย เข้าแคมป์ ไม่รู้เลยว่าแต่ละคนเนี่ยเป้าหมายเท่าไหร่ เห็นไหมครับผู้นำจะฉายแววจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนก็คืออยู่ในห้องนี้ อยู่ในห้องนี้เท่านั้นเขาพาคนมาให้เรา ให้เราอ่ะดูตั้งสี่สิบห้าคนและสุดท้ายเราพาเขากลับแบบดื้อๆเราแบบที่ว่าไม่ได้ใส่ใจเลยว่าคนนี้มีเป้าหมายเท่าไหร่ใช่ไหมครับถ้าสี่ห้าคนเราก็ต้อง house meeting ก่อนครับนิดนึง house meeting ก่อน meeting ก็คือสิบคนยี่สิบคนก็เป็นวงกลมวงกลม house meeting ก็ถามพี่ครับมาวันนี้พี่คิดว่าเป้าหมายพี่เท่าไหร่ครับหนึ่งแสนบางคนก็สองแสนบางคนก็หนึ่งแสนเห็นไหมเราจะรู้เลยว่าเราจะไปโฟกัสใคร เข้าใจไหมครับ ถ้าเราไม่ถามเลยเราจะไม่รู้เลยว่าใครคือเป้าหมายเท่าไหร่เราจะรู้ว่าคนนี้อ๋อเป้าหมายหนึ่งแสนนะคนนี้เป้าหมายห้าหมื่นคนนี้เป้าหมายสองแสนในเดือนนี้โอ้โหพี่รายชื่อพี่ต้องมีคนเก็บเยอะๆนะเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเราต้องไปโฟกัสใครถูกไหมครับถ้าเราไม่รู้แบบนี้ เราจบเลยครับจบเลยทันทีเราเคลื่อนคนมาสี่สิบ สี่สิบห้าคนเนี่ยมันไม่มีความหมายอะไรทั้งสิ้นเลย นะครับมันไม่ต่างกับอย่างที่บอกนะครับตัดไม้ทำลายป่าอะไรปีกันขายแล้วก็ทิ้ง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 ไปไม่สามารถเคลื่อนคนเข้าสู่ระบบได้ถ้าอย่างนี้นะครับเรา เราไม่มีทางที่จะสำเร็จผมจะยกตัวอย่างน้องคนหนึ่ง วันนี้คำว่า ขอข้อประกาศนะครับปากกาด้านหนึ่ง อยู่ไหนปากกา ขอปากกาด้านหนึ่งถ้าเราต้องการอยากจะสำเร็จนะครับวันนี้ให้เราเข้าใจครับว่าแผนการตลาด binary binary นี่มันคือสองสายงานถูกไหม คือมีซ้ายแล้วก็ ขวา นะครับมีซ้ายกับขวาแผน binary คือสองสายงานหน้าที่เรานะครับทำยังไงก็แล้วแต่ครับให้สองคนนี้เข้าใจเหมือนกับเรา นี่คือตัวเรานะครับ อันนี้คือซ้ายอันนี้คือขวา เขาบอกว่าถ้าเราต้องการอย่างสำเร็จครับให้ดูแลสองคนนี้เหมือนลูกในไส้ ดูยังไงนะครับพาเขาสู่ระบบเลี้ยงดูด้วยระบบอย่าไปเลี้ยงดูด้วยอย่างอื่นเลี้ยงดูด้วยระบบครับทุกคนจะอยู่ได้อยู่รอดและประสบความสำเร็จถ้าคนหนึ่งเข้าใจเหมือนอย่างคนเขาเราเข้าใจคำว่าธุรกิจหนึ่งแตกสองมันไม่ใช่หนึ่งแตกสองเสมอไป นะครับมันจะเป็นหนึ่งแตกสิบ หนึ่งแตกร้อยหนึ่งแตกพันเป็นไปได้ไหม น้องเท่งผมยกตัวอย่างน้องเท่งที่กัมพูชา เป็นเด็กก่อสร้าง ธรรมดาธรรมดาเลย รายได้ก่อสร้างรายวันในวันละสามร้อยจริงไหมครับ ไม่มีประตูที่จะรวยเลยแต่พอเข้าสู่ระบบน้องเท่งคนนั้นเข้าใจแค่นั้นแหละครับเข้า The Power of Camp แค่คนนั้นเข้าใจแค่คนเดียว น้องเท่งกลับไปครับที่ประเทศกัมพูชาปรากฏว่าไปขนนักธุรกิจเข้ามาโอ้โหเยอะแยะมากมายเปิดสต็อกคิดเนี่ยห้าล้านบาทที่กัมพูชาตอนนี้เติบโตเป็นอย่างมากและน้องประสบความสำเร็จตำแหน่ง Blue Diamond สามเดือนหนึ่งล้านบาทจากคนหนึ่งเข้าใจ เพราะคือหน้าที่เราทำไงก็แล้วแต่ครับให้ซ้ายเข้าใจเหมือนเราให้ขวาเข้าใจเหมือนกับเราเท่านั้นจบแล้วครับ ธุรกิจนี้ง่ายไหม ฐานนี้คิดว่าทำได้ไหมฐานที่หกเนี่ย ได้มันง่ายมากๆถ้าใครทำได้คุณเป็นคนที่โชคดีและก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จอย่างมากครับ จบแล้วครับฐานเคลื่อนคนได้ไหมครับ อ่าได้ครับขอเสียงปรบมือให้ด้วยครับ ต่อจากนี้ไปนะครับเราก็เข้าสู่ในเรื่องของการ สอบ